ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ ทีมงาน คันกระดิกตูดกระดกนะครับ ก็มาที่นี่นะครับบ่อ300,000 Fishing Camp นะครับ วันนี้มากับทีมงานนะครับ6ชีวิตด้วยกันนะครับ เดี๋ยว แนะนำตัวก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
อาทองครับ
น้าทองโอ้โหน้าทองดูไหนโชว์ โอ้โหอันนี้กำลัง เตรียมนะครับดู นี่ครับทีมงาน คันกระดิกตูดกระดก นะครับนี่น้าทอง
ฉลองเสื้อใหม่
อันนี้ใครครับ
อาทิตย์ครับ
อาทิตย์
ออดครับ
น้าออดอ๋อน้าออด
ครับสวัสดีครับ
แม่นี่น้าออด
เมนูอาหารเช้าอาหารเช้า
อ๋อดูอาหารเช้า ดูครับอาหารเช้าของ นักตกปลานะเบรกฟรัสนี่นะครับ
เมนู
โอ้โหอุปกรณ์แคมปิ้ง
อาหารเช้าอาหารเช้า
ยอด ดู นะครับ นี่ปลาไม่กินคนก็กิน
ก่อน เริ่มงานก่อนเริ่มงาน
ก่อนเริ่มงานโอ้โห
เอาแรงเอาแรง
เอาแรง อันนี้ใครครับนี่ แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับ โน้ตครับ
นานดสุดหล่อคนรักแมวดูอันนี้อะไรนะนี่อาหารเช้า
เบรกฟาส
โอ้โหดู
อร่อยอร่อย
มานะครับนี่กำลังตีเบ็ดกันนะครับนี่ ตีไปแล้ว คุณทั้งคุณลอยทั้งหน้าดินอันนี้ ใครครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อสวัสดีครับผมชื่อแจ็คครับ
หวัดดีทางนี้ดิหวัดดีทางนู้นได้ไงล่ะหวัดดีนี่นะเขาทางนี้เอาหวัดดีสวยๆ
สวัสดีครับ
ใครนะ
แจ็คครับ
แจ็ค ผู้ไม่ฆ่ายักษ์แต่ฆ่าเมีย โอ้ถูกต้องนี่อันนี้มีทั้งหลิวด้วย
ถูกต้อง
นี่นะแจ็ค โอ้โหนี่ครับน้องเล็กคนสุดท้ายครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
แดงครับ ชื่อแดงครับ
แดง แดงใบเล่หรือแดงอะไร ฮะ
เล่ครับ
แดงใบเล่ <laughs> วันนี้เอาสูตรอะไรมาพี่ อะโวคาโด พี่บัวแห้ง
อะโวคาโดครับ
โอ้ผสมนมเมีย
สูตรเดิมครับสูตรเดิม
อันนี้ทำอะไรนี่นะ
ก่อไฟนึ่งข้าวครับ
นึ่งข้าวโอ้โหทำไมไม่ให้ สาวนึ่งให้ล่ะ ฮะ โอ้นี่อันนั้นอะไรนะดำๆน่ะ
ทานครับทาน
หยิบดิ อันนี้อะไรนะ
ทานครับ
โอ้นี่แสดงว่าคนรักดีคนเอาถ่าน แหมดูนะครับนี่โอ้โหวันนี้มากับ เสื้อทีมชุดใหม่นะครับโอ้โหดูนี่คันกระดิกตูดกระดกนะครับนี่ทีมงาน ดูครับมาดูสัมภาระกันหน่อย อันนี้ ไม่ใช่กาแฟนะครับอันนี้นี่อย่าหลงไปชงนะครับเนี่ยพี่น้อง พริกป่นนะครับ <laughs> นี่สัมภาระนะครับ เป้าหมายวันนี้นะครับเราจะอยู่1 วัน 1 คืนนะครับวันนี้ โอเคนะครับตอนนี้กำลัง หา พลังงานรองท้องกันนะครับก็จะมีนาเข้ามาเมื่อคืนนะครับนี่มาจากแถวแม่สอดจังหวัดตาก ครับออกมาตั้งแต่เมื่อวานละ อันนี้พวกทีมงานกำลัง กำลังลงเบ็ดกันนะครับ ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวยังไง ก็เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ ตอน สายๆเดี๋ยวอัปเดตเป็นช่วงๆให้นะครับ โอ้มาแล้วครับพี่น้องตัวแรกนี่กินกระปิ๋ว ดูครับ ดู แม่เยื่อยมาแล้ว นี่ครับ โอ้โห อะไรพี่อะไรพี่ ปลาบู ทำปากก่อนทำยังไงปลาบูทำไง หันหน้ามานี่ดิทำปากด้วยทำปากด้วยปลาบู <laughs> ค้างไปดิ ค้างปากไว้ น้อง ระวังมือนะครับ มันขาดนะครับมือคุณนะครับ โอ้นี่ไงใช้ของให้เป็นประโยชน์เนาะนี่
รู้จักโชว์หน่อย
โอ้ อะไรนะปลาอะไรนะ เอาโชว์หน่อยครับพี่แดงเอาจับเอียงตัวหน่อยสิ โอ้
โลเลยครับ
ดูพี่น้องครับ ตัวแรกมาแล้วตัวแรกแหกหมาน
อย่างโลเลยครับ
โอเคครับโยนใส่กระชัง ไปทายนะ ยกบ่ต้องจับอันนี้เด้อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วโอ้โห สุดยอดเลยนี่ นี่
ไปแล้วครับต่อแล้วครับ ต่อแล้วครับ
อยู่ใกล้เกิน เอา เนี่ยมันดิ้น ปลายี่สกครับ ปลายี่สกครับ ปลาช่อนปลาช่อน แยกมาทางนี้ ให้มันมาทางนี้ ปลาช่อนปลาช่อน นี่แน่ ลอยมาแล้วค่อยๆเบรกก่อนโอ้ยอะไรนะปล่อยเบรกสักหน่อยมั้ย นั่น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  โอ้โห โอ้โห เอาแล้วเอาพี่น้อง ขึ้น งัดขึ้นมันไม่ถูก นั่น โอ้โห โอ้โห อ่อนต้อนเลยครับโอ้โห ปลาช่อนครับนี่แน่
มีอาการแล้วครับพี่น้อง เริ่มกระดกแล้วครับมีอาการแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับพี่น้อง เอาผมดู ตัวแรก ครับตัวแรกครับตัวแรกแหกหมานมาแล้ว
อ๋อ
ตัวแรก
นี่ครับกำลังมา ชึบชึบเลยอ่ะ โอ้ลุ้นครับไม่รู้จะตัวใหญ่ตัวเล็ก ได้อยู่ กำลังมาครับ
เดี๋ยว ไปดูเอามานี่
ได้ต้มแล้วครับ
เอามานี่ ตัวแรกครับมาแล้ว นี่ครับตัวแรกมาแล้วครับพี่น้องมาเอามาเอาผ้าจับ
นี่ครับนี่นะ ลองกด
ยังไง
นี่ครับ นี่
จับครับจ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 ับ จะกระชังอยู่ในรถ โชว์นะครับนี่ครับตัวแรกครับ
ครับหมาน
ตัวแรกของปี67ครับผม นี่ปลาจี
นี่ ได้ครับ
นโอเค
ครับโอเค
ตัวแรกแห้งมา แล้วครับพี่น้อง พี่น้องเอาอีกแล้วครับพี่น้อง น้องครับเอาอีกแล้วครับพี่น้องตัวที่สองครับพี่น้อง ตั้งแล้วตั้งแล้ว มาแล้วครับพี่น้องตัวที่สอง สองครับ มาแล้วตัวที่สอง โอ้เอวหวานมาอีกแล้ว อันกระดิกตูดกระดกอีกแล้ว เอามาไว้นี่ เดี๋ยวผมเอานี้ก่อนผมเอาคันตั้ง เอาวางไว้ทีนี้เอา วางไว้เอาเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูป ตัวที่สองมีแล้วครับพี่น้อง โจเอวหวานเหมือนเคยครับ นี่ตัวที่สองครับปลาจีนครับ เอาเก็บไป เดี๋ยวมัน อ่ะโชว์ นี่ครับตัวที่สองครับมาแล้ว อ่ะ โชว์หน่อยเห็นไง โอเคตัวที่สองโอ้มาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตักให้แล้วแน่ เฮ้ยตักให้แล้วแน่ เดิน ต่อไม่แล้วครับนี่ครับเหยื่อนวดนิ่มครับสูตร ตกปลาจีนครับ เหยื่อนวดนิ่ม ของทีมงาน คันกระดิกตูดกระดกครับ นี่ครับมาอีกแล้ว ทีมงานคันกระดิกตูดกระดกครับเหยื่อนวดนิ่ม นี่ครับได้มาแล้วปลาจีน ปลาจีน นี่มาแล้ว เอาละครับเริ่มมีอาการอีกแล้วครับพี่น้อง ทุ่นลอยครับทุ่นลอยทุ่นลอย เริ่มมีอาการแล้วครับ เริ่มขยมแล้วครับรอให้มุดอย่างเดียวตอนนี้ วันนี้เรามา เทส สูตรเหยื่อนวดนิ่มครับสูตรตกปลาจีนครับวันนี้ เอาละครับจะจมแล้วครับโผล่แล้ว นั่นไงนั่นไงนั่นไง กำลังปุ๊บนะครับ เหยื่อนะครับตอนนี้มีจำหน่ายที่บ่อ อาบังนะครับ300,000 Fishing Club นะครับ ชุดตกปลาจีนแล้วก็จะมีชุด ตะกร้อตกปลาจีนแล้วก็มีทุ่นไฟสำหรับตกกลางคืนนะครับตอนนี้ มีจำหน่ายที่หน้าบ่ออาบังได้นะครับตอนนี้ ก็เป็นเหยื่อสูตรของทีมงานคันกระดิกตูดกระดกนะครับวันนี้มา test นะครับแล้วมาให้อาบัง ที่หน้าบ่อนะครับ นานาท่านใดนักตกปลานะครับที่สนใจนะครับก็ติดต่ออาบังได้นะครับ อันนี้ test มา ทุกหน้าหมายแล้วนะครับตั้งแต่กระเตง อาบังนะครับตั้งแต่ตัวนู้นแล้วครับที่เราเคยมา test กันนะครับตอนนั้นนะครับแล้วก็วันนี้มา test หน้าหมายใหม่ครับวันนี้มา test วันนี้นะครับก็คือถัดจาก เรามาลองเหยื่อว่ามันจะกินทุกหมายไหมนะครับวันนี้ตอนนี้ได้ไปแล้วนะครับ4 แต้มนะครับ ตอนนี้ได้ไปแล้ว4 แต้ม นะครับ เอาละครับพี่น้องมาอีกแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวเย็นนี้ครับ
ไอ้จะตักเร็ว
กับข้าวเย็นนี้ครับ ได้ล่ะ
หยุดเร็ว
แล้วหนึ่งแต้มฮะ
วางกลางแล้วกัน
แล้วครับแต้ม
วางกลางเลยเป็นไรนะ
นี่ครับมาอีกแล้วหนึ่งแต้มนี่ครับ เหยื่อนวดนิ่มนะครับสูตรตกปลาจีนนะครับ มาเทสหมายหน้าหมายใหม่นะครับวันนี้ นี่ครับไหนครับมีจำหน่ายแล้วนะอ้าว นี่โอ้โหสุดยอดครับ
ไซโลไซโล
ไซโล รอทุ่นจมครับตอนนี้มีอาการแล้วครับมีอาการละ เดี๋ยวต้องรีบวิ่งไปวัดแล้วครับนี่ วัดเอ๋ยวัดโบสถ์ วัดโพงอากาศ วังน้ำเปรี้ยว นี่ครับกำลัง เดี๋ยวรอดูครับรอดูเดี๋ยวทุ่นจมนะครับ ตอนนี้ไกลเกินตีทุ่นไกลกันนะครับไม่สามารถซูมให้เห็นทุ่นได้นะครับตอนนี้มีอาการละ โอ้โหมาอีกแล้วครับพี่น้อง ดูนี่ครับเบื้องหลังผู้อยู่เบื้องหลังครับทีมงานคันกระดิกตูดกระดกนี่ครับ ว้าวุ่นเลยทีนี้ ว้าวุ่นเลยทีนี้
พูด
โอ้ย
เอาเนี่ยอะไร
ตอนนี้กำลังว้าวุ่นวุ่นวายเลยพี่น้องเอ้ย ตากินแล้ว เอาพี่แดงไปทางซ้ายเลย ไปทางซ้ายไปทางซ้าย โอ้โหมาแล้วนั่นนะ
หางมันมาแล้ว
นี่ครับมาแล้วโอ้พัน
โอ้ เอามา
แย่ลงไป ว้าวุ่นวุ่นวายเลยทีนี้อ่ะ โอ้โหมาแล้ว
นี่แน่
นครนายกโอ้โอ้โอ้เอาลงต่ำๆหน่อยสิพี่เอ้ย
นี่แน่
นี่ครับ
ตัวเล็ก
ดู นี่ทีมงานครับทีมงาน
ตัวใหญ่
นี่ครับ นครนายก นะครับปลาจีน โอเคนี่เอาโอ้ทำไมมันหงายท้องอย่างนั้นล่ะพี่ หรือยังไง
นี่
โอ้โอเคครับ ครับน้าออดเยอะแล้วน้าออดเยอะแล้ว พี่ทองปานินพี่ทอง ดักหน่อย นั่นไง ปานินปานิน โอ้โหนี่นะออดได้มาแล้วครับหมอตะกับครับหมอตะกับหมอตะกับมาแล้ว นี่อ้วนตับเลย นี่ครับสปิวก็กินครับวิ่งปุ๊ดเลยนี่ครับ นี่ครับปลาน่าจะตะเพียน คุณสีเขียว โอ้โหวัดคันผิดอีก นี่ครับ โน้ตคนรักแมวครับ ตะเพียนขึ้นมาแล้วครับ นี่โน้ตคนรักแมวได้ปลาตะเพียน อันนั้นก็ว้าวุ่นครับปลากินอีกคันไปวัดอีกคันนะครับดูคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ดู นู่นครับ คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดากำลังเย่อนู่นครับนู่น โอ้โหสูตร อะโวคาโดผสมขี้วัวแห้งนะครับ แล้วก็ใส่นมเมียมาด้วยนะครับ มาแล้วครับ เอาแล้วครับคันนี้ คันกลางครับคันกลาง เริ่มมีอาการแล้วครับ รอจมนะครับรอจม รอเพิ่งจมครับมีอาการแล้ว
เอาแล้ว เอา
ผมอัดไว้แล้ว
เอาบาทนี่ มาแล้วเอาบาทนี่ พี่ท้องตัก นี่แน่บาทนี่ได้แล้ว พูดนะ กำลังมา นี่ครับ เยอะ จืดจืดจืดเลย โอ้โห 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 เอาไปแล้วนี่แน่ ทุกว่าเห็นนี่แน่ เห็นนะครับนี่ ได้แล้ว เอา รถหน่อยเนาะ ต้องขัง ของปลา
เอาละครับผลงานทีมงานคันกระดิกตูดกระดกครับวัน
เอามาเมีย
ปลาจีนล้วนๆครับ นี่ครับทีมงานยกขึ้นมาแล้ว
ลากลากไอ้แดงลาก
ใครใส่รองเท้าบูทอ่ะ
เข้าพูดที่ตัว
นี่ครับ โอ้ยมันจะขาด
หันโอ้ยคอยชอบพอได้เมียบ้าน
แล้วเชือกที่เราเอาไว้นะอยู่ไหนอะยาวๆอ่ะเอาไว้ดึงตูดอ่ะดึงเชือกแดงอ่ะ เอาครับยกแล้วครับโอ้โหเอาขึ้นไม่ไหวสูตรกระชังแตก สูตรกระชังแตก นี่ครับ เอาเรียงๆออกหน่อยดิ นี่ครับกับ ทีมงานครับ อันนี้กระชังแรกนะครับ เดี๋ยวมีอีก นี่อีกหนึ่งกระชัง อันนั้น
อะไรน่ะบูโอ้บู
อันนี้กระชังที่สองครับ
เอา
เอามาเรียงนี่ครับ นี่กระชังที่สองครับ เหยื่อสูตรเด็ดมีจำหน่ายที่บ่อบังนะครับ เหยื่อนุ่มนิ่มสูตรปลาจีน